พี่เคยมีปัญหากับไอ้บ้านฝั่งตรงข้ามปะ
ป้าแกแม่งน่ากลัวอยู่นะพี่
เคยมียามนั่งไหลตายอยู่ตรงนั้น ตอนกลางคืนน่ะก็จะได้ยินเสียงกริ่ง อยู่หน้าบ้านคุณวินไงครับ
หน้าบ้านเราไม่มีของคุณไสยมาปักไว้อะมินคิดว่าต้องเป็นฝีมืออีป้าตรงข้ามบ้านเราแน่นอน
เราอยู่ที่นี่กันไม่ได้เว้ยแพทจะไม่ยอมคลอดลูกที่นี่อะ
พี่สำเริงไอ้บ้านข้างผมมีคนอยู่ปะ
หลังนั้นไม่มีคนอยู่มาหลายปีแล้วนะครับคุณวิน
แพทจะไม่มีวันทิ้งวินถ้าวินยอมทิ้งบ้านหลังนี้
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวขวัญฤทัย แก้วอาวุธ เลขที่ ยี่สิบสอง อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าทับสาม ค่ะ วันนี้หนูจะมาสรุปหนังเรื่องข้างบ้านค่ะ หนังเรื่องข้างบ้านนะคะ เป็นหนังแนวระทึกขวัญจิตวิทยา เล่าเรื่องของชายหนุ่ม ที่เพิ่งอกหัก แล้วไปเจอกับผู้หญิงลึกลับสองคนที่อยู่ข้างบ้าน เขาเริ่มเข้าไปสนิทกับพวกเธอ แต่เหตุการณ์ค่อยๆแปลก และน่ากลัวขึ้นจนเขาไม่แน่ใจว่าอะไรคืออะไร อะไรคือเกมที่ทั้งสองสร้างขึ้น เรื่องจึงเป็นการพาตัวเอกเผชิญความกลัวและความเจ็บปวดและมืดในจิตใจของตัวเอง ความน่าสนใจของหนังเรื่องนี้นะคะ หนังเรื่องนี้มีบรรยากาศที่กดดันลึกลับ และชวนสงสัยตลอดเรื่อง หนังเล่นเกหนังเล่นกับจิตวิทยามากกว่าฉากแอคชั่น จึงทำให้ต้องติดตาม ข้อคิดที่ได้จากหนังเรื่องนี้ค่ะ คนเรามักมีด้านมืดและบาดแผลในใจที่ต้องเผชิญ การหนีจากความเจ็บปวดไม่ได้ช่วยให้ปัญหาหาย ต้องยอมรับและก้าวผ่าน อย่าหลงเชื่อสิ่งที่เห็นง่ายๆ เพราะความจริงมีมากกว่านั้น ขอบคุณค่ะ